อันนี้เป็นขั้นตอนของการถอดเครื่องยนต์ออกจากโครงเครื่องย่อยนะคะประแจเบอร์ 12 13 นะคะ นะคะพอเวลาเราถอด เรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ เวลาใส่ก็เรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ การเรียงลำดับเรียงแบบไหนคะ เวลาร้อยนี่นะคะ อันไหนคะอันไหนคะช่าง
อันนี้ไว้บนครับ
โอเค โอเคก็เอาน็อตเนี่ยเสียบขึ้นไปเนาะแล้วก็ปุ๊บข้างบนเนี่ยเราก็ใส่แหวนรองก่อน ใส่แหวนรองแล้วก็ใส่แหวนสปริงแล้วก็น็อตตัวเมียบนสุด โอเคไหมคะโอเค อีกข้างหนึ่งนะคะมันจะมีสองข้างเนาะเวลาเราถอดเครื่องยนต์ออกเพื่อที่เราจะเอาเครื่องยนต์ไปใช้กับ การสูบน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ พอเวลาเรายกออกระวังนะคะถ้าเครื่องยนต์มันร้อนระวังนะพอเวลาเรายกออกมันจะมีอะไรติดมาบ้างนี่ค่ะเนี่ยเนาะเราหย่อนสายพานก่อนนะคะ พอเวลาเรายกนะคะนี่เห็นไหมเอ่ยมันจะมี ตัวเหล็กประคองนะคะอันนี้ก็ถอดเก็บไว้เลยถ้าเราจะไปสูบน้ำทำอย่างอื่นเหล็กประคองสายพานนี่ก็ถอดไปได้เลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะประมาณเนี้ย